ฮามันออกโรงเตือนบาเยิร์นเมินลุยส์ ดิอาซดีกว่า ชี้ลงทุนไม่คุ้มค่าในระยะยาว ดีมาฮามัน อดีตกองกลางชื่อดังผู้เคยค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยเตือนเสือใต้ว่าไม่ควรทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งจากหงส์แดง โดยเหตุผลด้านความคุ้มค่าในการลงทุน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ชื่อของลุยส์ ดิอาซตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนัก หลังมีรายงานว่ายักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาได้ยื่นข้อเสนอไปราว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท เพื่อขอซื้อตัวแต่ก็ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธไปอย่างไม่ไยดี ฮามันได้เปิดเผยเหตุผลที่เขาไม่เห็นด้วยกับการพยายามเซ็นสัญญาดิอาซ โดยชี้ว่าเป็นการตัดสินใจที่อาจไม่เหมาะสมในหลายมิติ มันไม่เหมาะที่จะดึงลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีม ฮามันกล่าว เขาเป็นนักเตะจากทวีปอเมริกาใต้ที่อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ที่ผ่านมาเขาเล่นตั้ง ห้าสิบ เกมต่อฤดูกาลเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปี แถมเวลาเล่นเกมทีมชาติก็ต้องเดินทางไกลอีกด้วย นั่นเป็นปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่ง อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีกล่าวเสริมถึงความเหนื่อยล้าสะสมของนักเตะ ไม่เพียงเท่านั้น ฮามันยังได้ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าในการลงทุนในครั้งนี้ คุณจะจ่ายเงินตั้ง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อนักเตะแบบนั้น โดยที่ในอนาคต เขาจะไม่มีมูลค่าเหลือให้ขายต่อได้อีกเลย เพราะเขาจะมีอายุ สามสิบสอง ปีเมื่อหมดสัญญากับทีมเนี่ยนะ ฮามันตั้งข้อสังเกตอย่างตรงไปตรงมา ผมแปลกใจด้วยซ้ำว่าบาเยิร์นไม่คิดกันถึงเรื่องนั้น